ตำรวจไซเบอร์บุกรวบเจ้ามือหวยลาวรายใหญ่เงินสะพัดกว่า สิบ ล้านบาทตามนโยบายรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้ความสำคัญในการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทุกรูปแบบโดยเฉพาะการลักลอบเล่นการพนันออนไลน์ในรูปแบบต่างๆซึ่งเป็นการมอมเมาประชาชนพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการสอทจึงได้สั่งการให้เร่งรัดสืบสวนดำเนินคดีกับเจ้ามือนายทุนและผู้เกี่ยวข้องทุกรายอย่างเด็ดขาดต่อมาพลตำรวจตรีภูมิพัฒน์ผู้บังคับการสอทห้าและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนได้นำหมายค้นเข้าตรวจค้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเนื่องจากสืบทราบมาว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่พักของนางเริ่มและสามีเจ้ามือหวยออนไลน์รายใหญ่ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อบ้านทรัพย์มั่งคั่งซึ่งมีการโพสต์ชักชวนผ่านเฟซบุ๊กให้บุคคลทั่วไปเข้าเล่นการพนันประเภทหวยออนไลน์หวยลาวเบอร์เงินเบอร์ทองโดยใช้ชื่อ account ต่างๆเช่นบ้านทรัพย์มั่งคั่งเก้าหนึ่งห้าบ้านร่ำรวยเงินทองพร้อมทั้งประกาศรับตัวแทนแม่ทีมหรือผู้ที่จะนำใบหวยไปกระจายให้กับประชาชนทั่วไปจำนวนมากโดยจะมีสวัสดิการต่างๆให้ตัวแทนเช่นวันเกิดตัวแทนวันเกิดลูกค่าคลอดบุตรโบนัสสะสมทั้งนี้เพื่อเป็นการดึงดูดให้คนเข้ามาสมัครเป็นตัวแทนขายหวยเพื่อเป็นการเพิ่มยอดขายตรวจค้นภายในพบของกลางและทรัพย์สินจำนวนมากประกอบไปด้วยบัตรเบอร์หวยของบ้านทรัพย์มั่งคั่งเก้าหนึ่งห้างวดวันที่สิบหกเมษายนและวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ใบสมุดจดหวยบ้านร่ำรวยเงินทองจำนวนหนึ่งร้อยเล่มสมุดจดเบอร์ทองและสมุดจดหวยใต้ดินจำนวนสองเล่มเงินสดจำนวน หกแสน บาทโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตจำนวนสี่เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจำนวนสองเครื่องกล่องพัสดุและซองกันกระแทกสำหรับส่งเบอร์หวยจำนวนมากจากการสอบถามนางเริ่มและสามีให้การรับสารภาพว่าได้ผันตัวมาเป็นเจ้ามือหวยออนไลน์มาประมาณปีกว่าโดยจะใช้วิธีชักชวนบุคคลทั่วไปทางช่องทางเฟซบุ๊กซึ่งในแต่ละงวดจะพิมพ์เบอร์หวยออกมาประมาณ หนึ่งหมื่น ใบแจกจ่ายให้กับตัวแทนหรือแม่ทีมทั่วประเทศรับไปจำหน่ายต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้เข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นซึ่งไม่ได้รับอนุญาตพร้อมควบคุมตัวนางเริ่มและสามีและของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางพลีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป